ค่ะพี่น้องคะจากเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับเสียงวิหคนะคะ ยังบ่จบบ่สิ้นค่ะ เพราะว่าคนที่ถือกล่าวหาหรือว่าคนที่ถือโยงว่าเป็นผู้ต้องสงสัยกับเป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาฮู้โตเฮาแล้วว่าเฮาบ่ได้เอาไปเฮาก็ต้องน้อยก็ต้องมีความรู้สึกแย่ๆคือกันค่ะพี่น้องคะล่าสุดนะคะ น้องเบิร์ดนะคะบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะหมอลำเสียงวิหคนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะน้องเบิร์ดนะคะเพิ่นโพสต์นะคะบอกว่ามันไม่มีใครบนโลกนี้ที่อยากจะให้คนมาตีหน้าว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีหรอกครับ กะว่าจะปล่อยผ่านแล้วแต่มันก็รู้สึกข้างในมันอ่อนแอมากเลยครับ เอาจริงเรารู้ตัวเราดีแหละว่าในการที่คนหลายๆคนเข้ามาตีหน้าเราเป็นคนไม่ดี มันก็ต้องมีแอบนอยแหละครับว่าซั่นค่ะ อันนี้คือน้องเบิร์ดนะคะเพิ่นได้โพสต์ทิ้งไว้เมื่อคืนนี้รู้สึกว่ามีคนมาว่าเจ้าของบ่ดีมันก็ต้องมีความรู้สึกน้อยแน่เป็นธรรมดานะคะ แล้วเมื่อสักต่อมาอีกนะคะ โพสต์ต่อมาของน้องเบิร์ดนะคะ น้องเบิร์ดบอกว่า เหลือใจตรงที่ว่าให้ที่อยู่ที่อาศัยให้ที่พักให้งาน แล้วกะยังมาทำได้แบบนี้ คนเอาไปกะสิบ่พ่อรู้อยู่แน่ติว่ากว่าสิได้เงินจากเจ้าภาพมาแต่ละบาท หัวหน้าเพิ่นเมื่อยส่ำใดไผเอาไปกะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อเบิดละเหลือตนหัวหน้า คนเอาไปเจ้าสิบาปหนักอยู่เด้ เพราะว่าเอาไปได้แม้กระทั่งผู้มีพระคุณต่อเจ้าของกำลังใจเด้อครับบอสสู้ๆครับ แล้วบ่าวน้องเบิร์ดนะคะ เพิ่นก็โพสต์รูปนี้พี่น้องดูตาลิตน นี่คือภาพหัวหน้านกพงศกรที่เพิ่นนอน อยู่ในรถนอนของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เป็นภาพที่แบบนอนแบบเมื่อยล้าแห้งจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแล้วน้องเบิร์ดเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์ว่าน่าสงสารหัวหน้าเหลือตนหัวหน้าผู้ใดเป็นผู้เอาไปก็สิบ่คิดจักหน่อยติว่ากล้าเฮ็ดแม้กระทั่งผู้มีพระคุณบ่จังซี่ค่ะ เพิ่นกว่าเพิ่นสิได้เงินมาแต่ละบาทที่เพิ่นลำบากส่ำใดค่ะน้องเบิร์ดเพิ่นได้ออกมาส่งกำลังใจให้หัวหน้านกพงศกรนะคะ นี่ค่ะสำหรับเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นก็มีแฟนคลับ FC ค่ะส่งกำลังใจเข้ามาให้บ่าวเบิร์ดก็หลายคือกันค่ะพี่น้องน่าสงสารเนาะช่างทำกันได้เป็นตาลึกโตนหัวหน้าเนาะเป็นตาได้คืนบอจาสงสารบอสทั้งสองเนี่ยค่ะ คนที่ให้กำลังใจขอให้ได้คืนมาเร็วๆเด้อจ้า ลองดูทางธรรม ลองดูทางธรรมเบิงเพิ่นว่าให้ดูหม้อเบิงนำนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บักหลาขอให้ ฮู้โตคนลักเอาเงินไปไวๆเด้อ ค่ะพี่น้องคนให้กำลังใจสู้ๆเด้อบอสนกส่งแรงใจไป ให้มีกำลังใจแรงกายต่อไปในแต่ละวันคนทำบาปก็จะได้เห็นในชาตินี้ล่ะบ่มีชาติบ่รอชาติหน้าคอยดูไป สู้เพื่อลูกสาวอาอายน้อยไป เข้าค่าย โตน้อยๆ กว่าหมู่ ใจใหญ่สุดๆเด้อล่ะขอ ทุกๆคนอีหลาน้อยของทุกๆคนว่าซั่นโตน้อยใจดีใจใหญ่กว่าหมู่เด้ออีหลาน้อยของทุกๆคนว่าซั่นค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาคนไปจอบเบิงมีจิตใต้สำนึกสงสารบอสคักตะลึตนลูกว่าซั่นค่ะ พี่น้องมันมีกำลังใจส่งให้ มากมายก่ายกองค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะ คือว่านั่นล่ะคนที่ ถูกกล่าวหา บ่มีผู้ใดที่สิสบายใจหรือว่าบ่มีผู้ใดที่สินิ่งนอนใจไปได้ดอกค่ะพี่น้องสำหรับเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะยายสิทธิ์ก็ได้เข้าไปส่องเบิ่ง ในเพจของน้องดลธนาดลน้องดลก็ได้ออกมา โพสต์ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพิ่นก็โพสต์ออกมาในประมาณว่าบักหลาคือสิบ่ตัดแขนตัดขาเจ้าของจังซั่นดอกบ่อยากให้ผู้ใดมาว่าเจ้าของเป็นคนบ่ดีมันก็มีความรู้สึก เป็นธรรมดานี่ก็คือส่วนหนึ่งของน้องดลธนาดลที่ได้ออกมาโพสต์นะคะแล้วก็ น้องเบิร์ดบ่าวเบิร์ดนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ได้ไป ใต้คอมเมนต์ของ ใต้โพสต์ของ น้องดลนะคะได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของน้องดลบอกว่า สู้ๆเด้ออ้ายหลาก็เมื่อยคือกันเพิ่นว่า นี่ค่ะพี่น้องคะ สองคนที่ถือกล่าวหาเพิ่นก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเรื่องนี้ทั้งสอง บอสสองบิ๊กบอสเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ออกมาโพสต์อีหยังซ้ำๆซากๆเพิ่นบ่ออกมา โพสต์อีหยังเรื่อยเปื่อยก็คือเพิ่นต้องรอให้ทุกอย่างให้เหตุการณ์ทุกอย่างชัดเจนกว่านี้นะคะ ให้เหตุการณ์ที่แบบ บอกง่ายๆก็คือมีหลักฐานพร้อมจับได้คาหนังคาเขา นั่นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นสิออกมาโพสต์อีกเทื่อนึงแต่ อันนี้ที่ยายสิทธิ์เห็นหัวหน้านกเพิ่นได้ออกมาเว้ามื้อคืนในช่อง ข่าวช่องดังช่องหนึ่งหัวหน้านกเพิ่นก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นมาโดนแล้วล่ะค่ะเกิดขึ้นมาประมาณเดือน2เดือนแล้วนะคะแต่เพิ่งจะได้ออกมาเป็นข่าวเพิ่งได้ออกมาโพสต์ก็คือว่าบอสนุน่ะเพิ่นถือน้องกับอ้ายเพิ่นนั่นล่ะสองคนสองบอสเพิ่นนั่นล่ะ เอาอ้ายเอ้ย เงินเฮาหายปานนี้เฮาก็สิ ผู้บอสนกนั่นบอกว่า เออ มันหายไปแล้ว เฮ็ดจั่งใดได้ ก็อยากได้คืนอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิบ่อยากได้คืน แต่สิเฮ็ดจั่งใดได้ ลาวว่า บอสนกน่ะ สิเฮ็ดจั่งใดได้ ก็มันหายไปแล้ว เจ้าสับเผ่าไปบ่ อันแม่นุจั่งซี้ค่ะ ก็เลยอวยไปถามทางแม่นุ บัดทีนี้ผู้ที่อยากรื้อคดีนี้ก็คือเป็นบอสนุ เพราะว่าบอสนุเพิ่นว่า หอนสิปล่อยไปหลายก็ย้านเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก เพราะว่าเงินมันจำนวนหลายพี่น้อง เงินเจ้าภาพสำหรับคืนนั้น บอสนุเพิ่นเป็นคนไปรับมา 270,000 พี่น้อง แล้วโจรก็ยังมีน้ำใจอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นจ่งไว้ให้ 70,000 พอได้เติมน้ำมันอยู่ เพิ่นเอาไปบ่เบิด เพิ่นเอาไปได้แค่ 200,000 ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นงานเจ้าภาพ เป็นงานจ้าง 270,000 แล้วบอสนุเพิ่นก็ไปรับมานะคะ ไปรับมาแล้วก็เอามาใส่กระเป๋าน้องไว้ค่ะ แล้วก็เงินที่หายก็หายจากกระเป๋าบอสนกพงศกรนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับเหตุการณ์นี้ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าต้องกระจ่าง แม่ๆ FC สายสืบทั้งหลายต้องรู้แน่นอนว่า มื้อหนึ่งเพิ่นต้องออกมาแถลงการณ์แน่นอนว่าเป็นไปจั่งใดแล้ว คนที่เอาไปเป็นไผ รอจักหน่อยค่ะพี่น้องคะ รับรองว่าบอสนก บอสนุ ถ้าเพิ่นได้ลงมือจั่งซี้แล้ว เพิ่นบ่ปล่อยให้อีหลาคาซังดอก เพิ่นต้องออกมาเคลียร์ให้แม่ๆ FC สู่คู่สู่คนต้องกระจ่าง ต้องมาแสดงความบริสุทธิ์ใจให้คนที่ถูกกล่าวหาแน่นอน เพิ่นบ่ปล่อยให้ลอยนวลแน่นอนค่ะพี่น้อง รอนะคะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ